ง้างกันเบสแล้วครับลูกนี้ Chocobo พัวโอ้โห เรียบร้อยขึ้นที่หนึ่งเลยครับ เอ้า โดนคืน โอ้โห ขึ้นที่หนึ่งได้แมตช์เดียว เฮ้ย โอเค เดี๋ยววันนี้มาเล่น Chocobo Rancing กันนะครับผม โอเค ยังจำกันได้ไหมครับ ฉากนี้โอเคสตาร์ทมาเลยเนาะ ทีนี้เนี่ยแรกตัวละครมันไม่ครบใช่ไหมครับ เราก็กดตัวนี้ back นะ แล้วมาที่ cheat code มันจะเหมือน Action Replay เลย เลือกตัวนี้ครับ all character เนี่ย กด apply ลองออกก่อน ออกจากเกมก่อน ออกฟึบ แล้วเข้ากลางปีใหม่ นี่ครบแล้ว เดี๋ยวเราเล่น Cloud เนาะ เราจะเลือกตัวละครลับอื่นๆเนี่ยต้องมาที่ Squall นะครับ มันจะมีหมดละ L1 ค้างซิดเห็นไหมมันจะขึ้นตรงเนี้ย Member นี่ไง Cloud เลือก Cloud ใช่ไหมกด แล้วกดเลือกเลยปุ๊บมันก็จะเป็น Cloud นี่มีกันเบสด้วย เลือกสนามเอาง่ายๆแล้วกันเนาะ basic โอเค ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ โอเค สนาม2ไม่ติดอีกแล้วโดนมาฮามัด Chocobo Golem พี่ขาว ลูกไฟครับ ยิง โอ้โห ไม่โดน ว่าอะไรเนี่ย วันนี้ยิงไม่แม่นเลย โอ้โห โดนเต็มสายฟ้ารอบจอ ที่5เลย โอ้โห โดนเต็ม เบอร์6นะครับ โอ้กลายเป็นตัวเล็กอีก ลูกไฟยิงสคอโอ้โห โดนขโมย อะไรเนี่ย โดนขโมยของอีก นี่ครับเราได้บ้างครับสายฟ้าซัดหมู่ เรียบร้อย ขึ้นที่4เลย ยิงอีกที่3แล้ว Chocobo กันเบส ง้างกันเบสแล้วครับลูกนี้โดนไปแล้ว1ดอกกันเบส Chocobo พัวโอ้โห เรียบร้อยขึ้นที่1เลยครับ เอ้า โดนคืน โอ้โห ขึ้นที่1ได้แมตช์เดียว เฮ้ย เฮ้ย เบอร์4เบอร์5เลยโดนกันเบสคืน โอ้โห สคอทำแสบมากครับลูกนี้ มือกดคืนยังได้อยู่ อย่าพึ่งแล้วเข้าไปที่3เฉือน โอ้โห สคอทำแสบมาก